สวัสดีครับทุกคน และต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์ วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวที่เป็นไวรัลในต่างประเทศอีกแล้วนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ที่สร้างความรู้สึกร่วมให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลก โดยในคลิปเนี่ยเราจะเห็นภาพหญิงสาวชาวต่างชาติคนหนึ่ง เธอกำลังนั่งอยู่ในรถแท็กซี่ มองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วจู่ๆ เธอก็หันหน้ามาทั้งน้ำตาครับ เป็นน้ำตาแห่งความอาลัยอาวรณ์ เพราะเธอกำลังจะเดินทางไปสนามบินเพื่อกลับประเทศ แล้วมันก็เกิดคำถามขึ้นมาเลยครับว่า อะไรที่ทำให้ประเทศไทยพิเศษขนาดนั้น ทำไมประเทศเราถึงสามารถสร้างความผูกพันทางใจให้กับผู้มาเยือนได้ลึกซึ้ง จนทำให้การจากลากลายเป็นเรื่องที่น่าเศร้าขนาดนี้ วันนี้นะครับ เรามาหาคำตอบกัน และไปฟังความคิดเห็นจากชาวต่างชาติทั่วโลกกันครับ ว่าทำไมเมืองไทยถึงไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นสถานที่ที่ขโมยหัวใจของพวกเขาไปครับ ไวรัลนี้ได้จุดประกายให้เกิดการพูดคุยในวงกว้างเลยนะครับว่าทำไมประเทศไทยถึงมีเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากมายขนาดนี้ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเพราะทะเลสวยอาหารอร่อย ซึ่งก็ใช่ครับ แต่มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น อย่างแรกเลยที่ชาวต่างชาติพูดถึงเป็นเสียงเดียวกันเลยก็คือ ผู้คนครับคำว่าสยามเมืองยิ้มไม่ได้เป็นแค่คำโปรโมทการท่องเที่ยว แต่มันคือเรื่องจริงที่พวกเขาสัมผัสได้คนไทยขึ้นชื่อเรื่องความเป็นมิตร ความใจดี และการต้อนรับที่อบอุ่น ไม่ว่าจะมาจากไหน คนไทยส่วนใหญ่พร้อมจะช่วยเหลือและยิ้มให้เสมอ ซึ่งมันแตกต่างจากบางประเทศ ที่ผู้คนอาจจะค่อนข้างเย็นชา และมีกำแพง การที่ไม่ถูกตัดสินจากภายนอกนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจ และเป็นตัวของตัวเองได้ อย่างที่สองคือ วิถีชีวิตและวัฒนธรรมครับ ประเทศไทยมีความหลากหลายมากคุณสามารถสัมผัสชีวิตในเมืองใหญ่ที่ทันสมัยอย่างกรุงเทพ และในวันเดียวกัน คุณสามารถเดินทางไปตลาดน้ำที่ยังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมได้ หรือจะหนีไปพักผ่อนบนเกาะที่เงียบสงัดทางภาคใต้ หรือขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาว และวัฒนธรรมชาวเขาทางภาคเหนือ มันคือการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างความเจริญกับความเป็นธรรมชาติ และวัฒนธรรมเก่าแก่และแน่นอนครับว่าเรื่องอาหารคงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าอาหารไทยคือหนึ่งในเมนูที่สำคัญที่สุด สตรีทฟู้ดราคาถูก แต่รสชาติระดับภัตตาคาร มีให้เห็นทุกหัวมุมถนน ความหลากหลายของอาหารที่มีตั้งแต่รสชาติจัดจ้าน ไปจนถึงหวานละมุน มันคือสวรรค์ของนักกินอย่างแท้จริงครับ ปัจจัยต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ คุณภาพชีวิตในราคาที่เข้าถึงได้ครับเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศตะวันตกหลายๆประเทศ ค่าครองชีพในไทยถือว่าไม่สูงเลย นักท่องเที่ยวสามารถใช้ชีวิตได้อย่างราชา มีเงินเหลือพอที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการนวดแผนไทย การเรียนทำอาหาร หรือการออกไปผจญภัยในสถานที่ต่างๆ มันทำให้การเที่ยวที่นี่ไม่ใช่แค่การมาแล้วก็กลับ แต่หลายคนเลือกที่จะอยู่ต่อเป็นเดือนๆ หรือแม้กระทั่งย้ายไม่อยู่เลยก็มีครับ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือส่วนผสมที่ทำให้ประเทศไทย มันกลายเป็นมากกว่าสถานที่ท่องเที่ยว มันคือประสบการณ์ คือความอบอุ่น และเป็นอิสระที่ทำให้หลายคนรู้สึกผูกพัน และไม่อยากจากไปไหน อาการเศร้าหลังกลับจากไทยเนี่ย มันเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันจริงๆนะครับ ในกลุ่มท่องเที่ยว มันแสดงให้เห็นถึงพลังของซอฟต์พาวเวอร์ของเราได้อย่างชัดเจน น้ำตาของหญิงสาวในคลิป ไม่ได้หมายถึงความเศร้าอย่างเดียวนะครับ มันคือเครื่องหมายยืนยันว่าประสบการณ์ที่เธอได้รับ มันยอดเยี่ยม และมีความหมายกับเธอมากแค่ไหน มันคือความทรงจำดีๆ ที่เธอจะต้องเก็บไว้ตลอดไป และนั่นก็คือสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น และพิสูจน์ว่าความรู้สึกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่คนสองคน งั้นเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นจากชาวต่างชาติ ว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกับประเทศไทย และมีประสบการณ์อะไรที่น่าประทับใจจนทำให้พวกเขากลายเป็น Thailand Lover กันบ้าง ไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ จากชาวแคนาดาท่านหนึ่ง เขาเล่าว่า ผมอยู่ที่เชียงใหม่สามเดือน ตอนจะกลับบ้านที่สนามบิน ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจุกที่คอ ตอนนี้กำลังวางแผนจะกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้จะอยู่ให้ยาวกว่าเดิม ส่วนชาวอังกฤษคนนี้นะครับ ก็รู้สึกเหมือนกัน เขาบอกไว้ว่า ดูคลิปนี้แล้วน้ำตาไหลเลย มันรู้สึกเหมือนกันเป๊ะๆ ตอนที่ฉันนั่งรถไปสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อเดือนที่แล้ว คิดถึงทุกอย่างที่นั่นเลย มีท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาเปรียบเทียบได้น่าสนใจครับ เขาบอกไว้ว่า ประเทศไทยก็เหมือนแม่เหล็กนั่นแหละ ยิ่งคุณพยายามจะดึงตัวคุณออกห่าง มันก็ยิ่งจะดึงคุณกลับไปแรงขึ้น ผมจองตั๋วกลับไปอีกรอบแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ มาจากคุณแม่ลูกหนึ่ง เขาบอกไว้ว่า ฉันพาลูกสาววัยสิบขวบไปเที่ยวไทยครั้งแรก เธอบอกว่ามันคือทริปที่ดีที่สุดในชีวิต และถามฉันทุกวันว่าเมื่อไหร่จะกลับไปที่บ้านหลังที่สองของเราอีก ชาวอเมริกาท่านนี้นะครับ พูดถึงเรื่องผู้คนครับ เขาบอกไว้ว่า ผมเดินทางมาทั่วเอเชีย แต่ไม่มีที่ไหนทำให้ผมรู้สึกเป็นคนในครอบครัวเท่ากับประเทศไทย รอยยิ้มของพวกเขาไม่ใช่แค่การแสดง แต่มันมาจากใจจริงๆ มีคนนะครับที่พูดถึงความเรียบง่ายด้วยครับ เขาบอกไว้ว่า ผมรักความเรียบง่ายของชีวิตที่นั่น คุณสามารถมีความสุขได้โดยไม่ต้องมีเงินมากมาย แค่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง มองดูผู้คนเดินผ่านไปมา มันก็คือความสุขแล้ว ท่านนี้นะครับมาแนวติดตลกครับเขาบอกไว้ว่าคำเตือนการมาเที่ยวประเทศไทยอาจทำให้คุณไม่อยากกลับไปทำงานประจำที่บ้านเกิดอีกเลยผมลาออกจากงานเรียบร้อยแล้ว ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับมาจากนักเดินทางสายประหยัดครับเขาบอกไว้ว่าสำหรับ backpacker อย่างผมประเทศไทยคือสวรรค์คุณสามารถเที่ยวได้เป็นเดือนๆโดยงบที่จำกัดได้เจอเพื่อนใหม่จากทั่วโลกและสร้างความทรงจำที่ไม่รู้ลืม ท่านต่อมานะครับพูดถึงความปลอดภัยเขาบอกไว้ว่าฉันเป็นผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวแต่ฉันไม่เคยรู้สึกไม่ปลอดภัยในประเทศไทยเลยแม้แต่วินาทีเดียวมันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก มีคนนะครับมาแชร์ประสบการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยครับเขาบอกไว้ว่าฉันเพิ่งกลับมาถึงเยอรมนีได้สองวันรู้สึกเหมือนโลกมันกลายเป็นสีเทาไปแล้วเปิดดูรูปในมือถือแล้วก็คิดว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ คอมเมนต์ต่อมานะครับพูดถึงความรู้สึกหลังจากกลับไปแล้วครับเขาบอกไว้ว่าอาการคิดถึงประเทศไทยมันมีอยู่จริงนะเพื่อนของฉันไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมถึงเอาแต่พูดถึงส้มตำกับข้าวเหนียวมะม่วงตลอดเวลาท่านต่อมานะครับมาแบบลึกซึ้งเลยเขาบอกไว้ว่าประเทศไทยสอนให้ผมรู้จักปล่อยวางและมีความสุขกับปัจจุบันผู้คนไม่เคร่งเครียดกับชีวิตเหมือนในโลกตะวันตกมันเปลี่ยนมุมมองชีวิตของผมไปเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับจากคนที่ตัดสินใจย้ายมาอยู่ประเทศไทยครับเขาบอกไว้ว่าผมเคยมาเที่ยวแค่สองสัปดาห์แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสองปีแล้วผมเจอรักแท้ที่นี่มีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองและไม่มีแผนย้ายไปที่ไหนอีก ส่วนท่านนี้นะครับเล่าประสบการณ์กับคนขับแท็กซี่เขาบอกไว้ว่าคนขับแท็กซี่ของผมเปิดเพลงเศร้าตอนไปที่สนามบินเขาคงเห็นผมน้ำตาซึมอยู่เขาตบไหล่ผมเบาๆและพูดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้กลับมามันทำให้ผมร้องไห้หนักกว่าเดิมอีก คอมเมนต์ต่อมานะครับมาจากชาวออสเตรเลียท่านหนึ่งเขาบอกไว้ว่าผมกลับบ้านพร้อมกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นห้ากิโลแต่มันคือห้ากิโลกรัมแห่งความสุขล้วนๆอาหารไทยคือที่สุด ท่านนี้นะครับพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมเขากล่าวไว้ว่า ความเคารพที่พวกเขามีต่อผู้สูงอายุและวัดวาอารามมันก็สวยงามมากเป็นสิ่งที่หาได้ยากในสังคมของเราสมัยนี้ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับที่สรุปทุกอย่างได้ดีมากเขาบอกไว้ว่าการออกจากประเทศไทยมันไม่ใช่แค่การบอกลาแต่มันก็คือการพูดว่าแล้วเจอกันใหม่นะเพราะคุณรู้สึกลึกๆในใจอยู่แล้วว่าคุณจะต้องกลับมาอีกแน่นอน และนั่นนะครับก็คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวต่างชาตินะครับจะเห็นได้เลยว่าเสน่ห์ของประเทศไทย มันไม่ใช่แค่สถานที่สวยๆ หรืออาหารอร่อยๆเท่านั้น มันคือความรู้สึก คือความทรงจำและความผูกพันที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง มันคือความใจดีของผู้คน รสชาติของอาหารข้างทาง และบรรยากาศที่ทำให้พวกเขารู้สึกเป็นอิสระและเป็นที่ต้อนรับ ซึ่งทำให้เราเข้าใจน้ำตาของหญิงสาวในคลิปได้เป็นอย่างดีเลยครับ เพราะเธอไม่ได้กำลังจะจากแค่สถานที่ แต่เธอกำลังจะจากความรู้สึกดีๆ ที่หาจากที่ไหนไม่ได้นั่นเองครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย ที่ทำให้ชาวต่างชาติหลงรัก คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe ให้กับช่องดูคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ